เกฟนิเวลคือ เกเบน
แต่แต่
สวัสดี ผมโรนัลด์แมคโดนัลด์วันนี้มีคนจะมาสมัครงานกับผม โอ้3 คนใช่ไหม โอเค งั้นมึงไปเอาเงินไปเอาเบอร์เกอร์แล้วก็ไปตายซะ
เย่พวกเราได้งานแล้ว
เฮ้ยไอ้เครื่องนี้มันใช้ยังไงวะ
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดทำความสะอาดเว้ สวัสดีครับคุณลูกค้าไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามีเอา member ไหม
เฮ้พวกกูมาแล้วบิลเกตบรูซลีแล้วก็อากงอีก2 คน คุณลูกค้าเชิญไปต่อคิวด้วยครับเรื่องของกูกูไม่แคร์
กูเพิ่งมาทำงานวันแรกเอง
สวัสดีครับคุณผู้ชายผมมีข้อเสนอมาให้คุณดูครับ โอ้ผมยอมรับ
โอ้พระเจ้าไม่อยากจะเชื่อเลยจะทำแฮมเบอร์เกอร์สูตรใหม่ได้ กูยึดร่างได้แล้ว
เชื่ออะไรเนี่ย
ถ้ากูโดนฆ่ากูจะไปสิงร่างคนอื่น
อย่ามายุ่งกับกู
มานี่เดี๋ยวนี้
เฮียแล้วแม่งจบแล้วเหรอ
ที่จริงแล้วก็ผมเองแหละ
ชิบหายแล้ว
ถึงเวลาตายแล้ว
มึงกล้าดียังไงมายิงกู เย่ในที่สุดแซ็กสตันเฮลที่เป็นจิมแคร์รีก็มาช่วยเรา เราปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวนะกูจำได้ว่าแมคโดนัลล์นี่มัน
ไม่ได้แดกกูหรอก